สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าคะกระโปรงหางปลากระโปรงหางปลานะคะ วันนี้ค่ะตัดรูปแบบนะคะ กระโปรงหางปลา 6 ชิ้นนะคะ ด้านหน้า 3 ชิ้น แล้วก็ด้านหลัง 3 ชิ้นแบบนี้คุณลูกค้าคะใส่แล้วสวยเข้าหุ่นเข้ารูปแบบนี้เลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้าคะรูปแบบงานผ้าไทยวันนี้นะคะ เป็นเลือกใช้นะคะ เป็นงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายหมักโคนทอเครื่อง3ตะกอคุณลูกค้าคะผ้าไทยลายลิซ่าผ้าไทยลายลิซ่าลายใหม่ ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะ สั่งซื้อผ้าวันนี้ 690 บาทนะคะ ราคาค่าผ้าราคาผืนละ 690 บาท วันนี้คุณลูกค้านะคะก็จะได้รับนะคะผ้าถุงผ้าไทย ผ้าคัตตอนพิมพ์ลายดอกไม้สวยๆแบบนี้ แถมไปให้ใช้ฟรีอีก1ผืนด้วย สั่งซื้อผ้าไปตัดเองวันนี้ ราคาผืนละ 690 บาท ราคาผืนละ 690 บาท แต่ถ้าวันนี้นะคะ คุณลูกค้าบอกว่าตัดเป็นกระโปรงหางปลาตัดเป็นกระโปรงหางปลาแยก 6 ชิ้นแบบนี้เหมือนที่นุ่มใส่อยู่ คุณลูกค้าแจ้งรอบเอวสะโพกรวมไปถึงความยาวของกระโปรงเนาะความยาวของกระโปรงตัวนี้ที่นุ่มใส่นะคะ ความยาวสุดผ้าเลยค่ะ ได้อยู่ที่ 37 นิ้ว ได้อยู่ที่ 37 นิ้ว ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษค่ะ 1,290 บาท 1,290 บาทนะคะ รวมไปถึงนะคะก็มีกระเป๋าสวยๆนะคะ จัดเซ็ตคู่กันแบบนี้ให้เลย คุณลูกค้าสามารถเลือกได้เลยแจ้งกับแอดมินได้เลย คุณลูกค้าจ๋ารับกระเป๋าไปด้วยนะคะ1ใบค่ะ คุณลูกค้าขาสั่งตัดกระโปรงสวยๆแล้ว วันนี้ค่ะนุ่มมีกระเป๋าสวยๆแถมไปให้ใช้ฟรีอีก1ใบด้วย หรือว่าคุณลูกค้านะคะบอกว่าไม่รับของแถม วันนี้นุ่มมีราคาสุดพิเศษให้ด้วยนะคะ เลือกใช้ผ้าไทยผ้าทอนะคะ ลายลิซ่าลายใหม่แบบนี้ แล้วตัดเป็นกระโปรงหางปลาแยก 6 ชิ้นแบบนี้ คุณลูกค้าคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจนะคะ บอกว่าไม่รับของแถมวันนี้นุ่มมีโปรโมชั่นสุดพิเศษ 1,090 บาท 1,090 บาทด้วยนะคะ คุณลูกค้านะ คุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลย โปรโมชั่นนี้นะคะ จัดถึงวันที่ 30 มิถุนายนนี้เท่านั้นนะคะ คุณลูกค้าขากับโปรโมชั่นผ้าไทยสวยๆ อยากให้คุณลูกค้าได้มีกระโปรงหางปลา 6 ชิ้นแบบนี้ คุณลูกค้าขาติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลย วันนี้จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษ 1,090 บาท งานสั่งตัดมีโอนมัดจำ500 บาทนะคะ แต่ไม่มีของแถมให้นะ คุณลูกค้าคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบคุณลูกค้าสนใจนะคะ กับโปรโมชั่นนี้คุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะคะสำหรับคุณลูกค้าบอกว่าโอ้เนาะอยากใส่นะคะ อยากได้ไปใส่งานแต่ง อยากได้ไปใส่งานบวชอยากได้ไปใส่งานบุญงานขึ้นบ้านใหม่และที่สำคัญมากไปกว่านั้น เป็นงานผ้าไทยผ้าทอนะ ผ้าฝ้ายหมักโคนนะคะ ทอเครื่องสามตะกอคุณลูกค้าคะใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายซักเครื่องได้สีไม่ตกและที่สำคัญ ลายไม่หลุดไม่ลอกนะ เพราะว่าเป็นงานผ้าไทยผ้าทอคุณลูกค้าคะและที่สำคัญมากกว่าไปกว่านั้น ทอดีทอแน่นพรีเมียมสุดๆเลยสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจ สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยค่ะ 0890416008 หรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน LINE